นี่อย่าตั้งใจทำงานมากนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะตกงานซะหมด
มิ้นก็แค่อยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็แค่นั้นแหละค่ะ
เธอเนี่ยดีนะ เหมือนคุณหญิงกับเสีย เขาจะเอ็นดูเธอมากนะ
นี่เสียเห็นหนูทำงานเนี่ย เสียรู้แล้วล่ะว่ายังไงหนูก็ง่วง เสียก็เลย ซื้อมาฝาก
ของชอบหนูเลยค่ะ เสียนี่ใจดีกับหนูมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยอร่อยกินเยอะๆเลยลูกกินให้หมดเลย
แม่ หนูโดนไอ้นั่นมันทำหนูในเมื่อหนูเสียไปแล้ว หนูต้องได้คืนที่มากกว่า เห็นมี ผู้หญิงมาหาเสีย ท่าทางเธอดู เอาใจเสียเก่งอยู่นะคะ เสียงี้ กระฉับกระเฉงเหมือนหนุ่มๆเลยล่ะค่ะ